พวกเราไม่ได้เงียบหายไปไหนเลยนะคะ ประชุมกันทุกวันเพื่อจะจัดสรรสิ่งที่พิเศษสุดๆ ให้กับแฟนๆ ทั้งแฟนของพี่มาร์คและก็พี่พีพีคอยดูให้ดีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นรวมถึงแฟนนางงามด้วยค่ะ บัตรแข็งไม่มีรูป ไม่มีรูป พี พี MUT Max แล้วค่ะเหรออ๋อก็เอายังไงอ่ะแม่ก็เป็นแฟนคลับพี่พีพีเหมือนกันนะ love พีพีมากเหมือนกัน ก็อันนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าฝ่ายสื่อสารองค์กรของเราก็กำลัง คุยอยู่กับทางสองสี่เจ็ดนะคะ เเพราะว่าในเรื่องของการทำบัตรหรือในการจองตั๋วหรือในการกำกับหรืออะไรเนี่ยทาง ที พี เอ็น ก็ไม่ได้ก้าวก่ายงานกันนะคะ ที พี เอ็น มีหน้าที่ในการส่งนางงามทุกชีวิตให้กับสองสี่เจ็ดและไป X กับ ทางทีมเกาหลีและทีมพี่พีพีนะคะ ค่ะ สองสี่เจ็ดกันใหม่ เรียบร้อยแม่ก็ได้มีการหารือแล้วก็จะปรับ benefit พอกลับมาละมานั่งดูว่าเอ้ย เราอากาเซ่ของพี่มาร์คต้วน นะคะแล้วก็สาวกของพี่พีพีเนี่ยเยอะมากแล้วก็รัก ต่างคนต่างก็ทุ่มหัวใจให้กับศิลปินในดวงใจของเขาไม่ว่าจะเป็นพี่จ๋ามาร์คต้วนหรือพี่พีพีของเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ปุ้ยคิดว่าก็เลยหารือกับทางทีมทางทีมก็น่ารักต่างคนต่างเสนอไอเดียกันว่าเราควรจะตอบแทน คนสามกลุ่มนี้ให้หนักหน่วงที่สุด นั่นก็คือหนึ่งอากาเซ่
เรียกว่าเป็นดราม่าลากยาวอีกแล้วสำหรับเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ที่ล่าสุดทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของทั้งมาร์คต้วนและพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรเดือดหนักมากเลยทีเดียวภายหลังบริษัท สองสี่เจ็ด Entertainment จำกัดผู้จัดงาน MUT Max ได้ออกมาประกาศยกเลิกการแสดง MUT Max ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้โดยบอกเหตุผลเพียงเพราะสถานการณ์ไม่คาดคิดด้านการดำเนินงานโดยจะมีการคืนเงินค่าบัตรให้และมีการส่งของที่ระลึกตามที่อยู่ให้และขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นักข่าวก็รีบพุ่งเป้าไปที่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิกหรือว่าแม่ปุ้ย ที พี เอ็น เจ้าแม่ Miss Universe Thailand ทันทีซึ่งเป็นการให้สัมภาษณ์กลางงานแห่งหนึ่งและบางช่วงบางตอนแม่ปุ้ยก็พูดว่า MUT Max ยกเลิกก็ดีแล้วจะได้ไม่มาวุ่นวายคิวซ้อมของเด็กๆเรา
ยู ที Max เขายกเลิกก็ดีแล้วค่ะจะได้ไม่มาวุ่นวายคิวซ้อมเด็กๆเรานะคะเพราะว่าเลื่อนไปเลื่อนมาตลอดเวลาก็เมื่อคืนนี้เองแม่บอกว่าเอาไงให้รีบแจ้งเพราะถ้าไม่แจ้งมันไม่ได้แล้วเกิดเดี๋ยวถึงวันจริงไอ้นู่น ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลย เลิกไปเลยจบค่าใช้จ่ายค่าเสียหายแล้วรับผิดชอบก็น่ารักอันนั้นมันเรื่องของเขาเราก็ไม่รู้หรอก
ซึ่งนอกเหนือจากดราม่ากับทาง สองสี่เจ็ด แล้ว บรรดาแฟนคลับยังพุ่งเป้าไปที่แม่ปุ้ย ที พี เอ็น ด้วย เพราะข้องใจกับคำพูดที่ว่า MUT MAX ยกเลิกก็ดีแล้ว จะได้ไม่มาวุ่นวายคิวซ้อมของเด็กๆเรา อาทิ ยังไงหรอ คือไม่ได้อยากร่วมงานกับศิลปินตั้งแต่แรกเลยป่ะ ใครยัดเยียดงานนี้ให้หรอคะ ฟังแล้วจะร้องไห้ ยกเลิกก็ดีแล้วค่ะ แรงอยู่นะแม่ แล้วความรู้สึกของพวกเราที่เป็นแฟนคลับศิลปินล่ะ อือหือ พูดง่ายเนาะ เขาจ่ายค่าเสียหายเขารับผิดชอบ เขาน่ารัก ถามจริง จูงมือกันมาจ่ายค่าโรงแรมกับค่าตั๋วเครื่องบินฉันก่อนมะ แหม ทีหลังไม่ต้องพูด โอ้โห คุณพี่ แล้วศิลปินล่ะคะ เขาก็ต้องซ้อมค่ะ เสียเวลาเสียโอกาสเหมือนกันค่ะ แฟนคลับเขาอีกค่ะ ไม่ได้มีแค่ในกทม ต่างจังหวัด ค่าโรงแรม ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่ารถ ค่าน้ำมัน และที่สำคัญความรู้สึกของพวกเขาค่ะ ล่มก็ดีของคุณพี่พูดมาได้ยังไง ยกเลิกก็ดีแล้ว จะได้ไม่มาวุ่นวายคิวซ้อม คิดก่อนพูดแล้วใช่ไหม หรือจะเป็นเล่นกับใจของพวกเราเกินไป ผู้บริหาร สองสี่เจ็ด ก็มีศิลปินเห็นใจกันบ้างไม่ได้เลยหรอ แอล เอ มันไกลนะ ไหนจะคิวน้องพีพีอีก พวกเขาเตรียมตัวกันมา มีแต่พวกคุณไม่ร้อนรนอะไรเลย มายกเลิก คืนเงินคิดว่าจบหรอ ก็คืนค่าโรงแรมมาด้วย เงินนะโว้ย ไม่ใช่เศษกระดาษ
ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม่ปุ้ยก็เพิ่งพูดคุยกันเมื่อคืนนี้ค่ะว่าเอ้ยมันเป็นอะไรยังไงเพราะว่ามีกระแส เยอะแยะถามมาเราก็ตอบอะไรไม่ได้เลยทั้งในเรื่องของบัตรแข็งทั้งกำหนดการที่ชัดเจนหรืออะไรต่อมีอะไรนะคะอันที่หนึ่งบอกก่อนนะคะว่าทางสองสี่เจ็ดก็ดำเนินการขายบัตรได้เป็นอย่างดีค่ะเอ่อ ฝั่งซีดีหรือแฟนคลับนางงามซื้อเยอะนะคะในห้อง Exclusive ก็ซื้อกันเยอะ ทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดีค่ะแต่ว่าเขามีตามที่เขาประกาศออกไปเขาประกาศว่าไงคือความผิดของฝ่ายนู้นหรือเปล่ามันก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงอะค่ะแต่ ที พี เอ็น มีหน้าที่ในการให้ลิขสิทธิ์เอานางงามไปโชว์ด้วยนะคะโปรเจกต์อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ของสองสี่เจ็ดที่มาขอความร่วมมือกับเราในการนำนางงามไปขึ้นเวทีโชว์จริงๆทุกอย่างมันก็เราประชุมกันทั้งหมดสามครั้งนะคะตามสัญญาก็คือแม่ปุ้ยก็ทาง ที พี เอ็น เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งในการ operation อันนี้มันจริงค่ะเพราะว่าเขาเป็นผู้ดำเนินการจัดเราจะไปยุ่งจุนจ้านวุ่นวายไม่ได้เรามีหน้าที่กำกับดูแลในสัญญาคือเรามีหน้าที่กำกับดูแล Miss Universe Thailand ของเราผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand ของเราให้ไปขึ้นโชว์สร้างความปังกับเขาเท่านั้นเองนะคะส่วนการ operation ต่างๆนั้นนะก็เป็นเรื่องราวของสองสี่เจ็ดค่ะสองสี่เจ็ดคือใครน้องนีน่าไปกดดูก็เป็นบริษัทที่จัดคอนเสิร์ตเกาหลีหลายต่อหลายอันมาแล้วนะคะประเด็นคือแม่ปุ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเรามีหน้าที่นัดคิวซ้อมนะคะขนาดตัว ดีไซเนอร์ที่ตัดชุดดำน้ำพี่มี่มิลินยังไม่เคยคุยกันเลยเรื่องนี้เพราะว่าเราแบ่งงานกันเราดูแลเรื่องนางงามของเราเขาก็ จัดการของเขานะคะทีนี้ เรื่องของเรื่องคือมันก็ดำเนินการไปมาด้วยดีแหละแม่ก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกก็มาเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรยุ่งๆอ่ะตอนที่แฟนๆโวยขึ้นมาเรื่องบัตรแข็งนะแม่ก็เลยต้องมาคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นประกอบกับว่ามันมีการเลื่อนนัดการซ้อมเราก็เลยบอกว่าถ้าเลื่อนนัดการซ้อมเอาให้แน่นะเราไม่มีคิวให้คุณแล้วเพราะว่าเมนหลักของ เอ็ม ยู ที เนี่ยมันถูก รันเข้าไปเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะแบ่งไปซ้อมอื่นนอกเหนือจากที่ตกลงกันไว้แต่แรกแต่เขาใช้ชื่อ เอ็ม ยู ที มันก็ต้องเสียที่เรา มันก็ต้องเสียเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายหรอกนะคะเขาก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหายเขาน่ารักนะเขาก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้กับเราค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็เขาก็น่ารักแหละแต่เขามีการตามที่เล่ากันให้แม่ฟังนะคะตามที่คุยกันบอกว่า มันมีการผิดพลาดในการ ดำเนินการของเขาซึ่งมัน control ไม่ได้เขาบอกเงี้ยอืมนะก็ก็เลยเอาไอ้พวกมาด่าด่านะคะด่าหารหารระวังเข้าตัวนะคะ ระวังเข้าตัวนะคะอย่าค่ะ พีพีมา final อ่ะติดตามคอยติดตามเพราะแม่ก็เป็นติ่งพี่พีพีเหมือนกันนะคะแล้วก็รักน้องพีมากน้องพีเองก็รัก เอ็ม ยู ที มากๆเลยนะคะ อืม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ